ก็จะพูดถึงนะคะนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาในสาขาจุลชีววิทยาก็จะมีกิจกรรมหลากหลายตั้งแต่นักศึกษาเข้ามาศึกษานะคะเป็นกิจกรรมรัดน้อยอย่างสร้างสรรค์อื่นๆก็จะเป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเช่นกิจกรรมแข่งขันกีฬาระหว่างคณะนะคะเช่นกิจกรรมการประกวดเฟรชชี่การแข่งขันกีฬาเฟรชชี่นะคะถ้าเป็นสาขาจุลชีววิทยาก็จะมีการออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเช่นกิจกรรมการประกวดหรือแข่งขันใน ในธีมก็คือโคโลนีเกมนะคะซึ่งนักศึกษาจะได้ไปพบกับนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาที่เรียนในสาขาจุลชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยต่างๆก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เอาประสบการณ์การเรียนรู้ทางด้านวิชาการแล้วก็ปฏิบัติการนะคะแล้วก็การปรับตัวนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ นักศึกษาจะได้รับมา